สบายดี เพิ่งอากร สบายดีเพิ่งอากร
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
วันนี้เราจะมาเป็นคนรับใช้อลิต้าหนึ่งวัน จะให้ทำอะไรอีหนู
ล่าง
ล้างตู้เย็น
มา เฮาสิมาอนามัยสวนเนาะเพราะว่ามื้ออื่นพระอาจารย์เพิ่นสิมานอนสวนตั้งแต่เฮาทำถ่ายหนังถ่ายหนังของอยู่ของกินที่เรือแล้วเฮาเอาเข้าตู้เย็นพักเสร็จแล้วเฮาก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วบัดนี้มันเน่ามันเปื่อยมาแล้วเป็นทิศแล้ว
แล้วเราจะเป็นคนรับใช้หนึ่งวันขั้นตอนที่หนึ่งเห็นยัง
ขั้นตอนทำอิฐก็คือ เข้าใจ
เออเอะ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 
ไม่ใช่วอย
อย่านะใช้นี่นะ
เฮ้ย
เป็นคนรับใช้หนึ่งวันอยู่เพื่อนเฮาเฮายังบ่เคยเห็นได้ ต้องบ่เชื่อถามพ่อแม่เฮาไหม
เอาจะเคยเห็นเลย
อ้าวโตใส่เฮาเนาะ
ตั้งใจเห็น
เอามันเอี้ยนี่
ทำเด้อ เอาสิ เก็บ
พักกันจนว่า เน่าเปื่อยจนว่าล้างบ่อยากออก ก็โพดว่ากินเด้อ โอ้ โอ้โหอนาคตของกูแล้วบักเพิง คอยฮู้แล้วพ่อแม่พี่น้อง อนาคตสิเป็นอะไร
จะจบยัง
เออ ฮู้แล้วฮู้คักฮู้แน่
จบยัง
ฮู้อนาคต
อนาคตเป็นอะไร
อนาคตนี่สิเป็นอะไรนี่ ฮู้แล้ว
เป็นอะไร
กำหนดไว้แล้วนะ
เป็นอะไร
ก็แบบนี้แหละ
เฮ้ยมันยังก็ซอยกัน
เออ มันไม่ใช่แนวของทรายนะเว้ย
เด้อ ก็ไม่ได้เห็นเจ้าเห็ดเจ้าอยากเห็ดบ่แม่น
อ้าว เอาซะ
นะเดี๋ยว
เออ
มาแม่
หูแล้ว
มามาสิล้างใส่มา
จะพ่อเขาจะว่ามึงอย่าเอาได้เมียฟังเอ้ยมึงอย่าเอามึงอย่าเอามันถูกแท้ได้ มันเป็นคนหับใส่เป็นเป็นถาดตลอดไปได้ฮะ แม่นาลีบ่จัก
เอาพอเจ้าได้สะเอาจะถามพอเจ้าเอา
พ่อก็คือการจมอยู่เห็ดกินเอง
บ่ แม่จะไปเห็นให้กินเหรอ
เห็ดให้กิน
มือเห็ดมือบ่เห็ดบ่
อืม มือแม่เห็ดแม่กระจม
เอามาเห็ดให้พวกกิน เห็ดกับกัน หับจ้างเด้อหับจ้างล้างถ้วยล้างจาน
อลิตา เฮาหากันมาเมื่อกี้นี่เนาะทุกคน เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิพาค่อยไปแต่เดึกแต่เช้า
เออไปหาพระอาจารย์แต่เด็กแต่เช้า
ไปอีกแหละ
ชวนในเพิ่งมานอน นอนสวน เอ้ยบ่แม่นเฮาได้สวนนะ อีแม่
แม่บ่ชวน
มานอนสวนเด้อลูกเด้อมื้ออื่นไปหาพระอาจารย์แต่เช้า
อืม
จากแต่ก่อนลี่แต่เดี๋ยวนี้มีแต่ไม่ใช่
แต่เกาหลีหลี่เอ้ยเจ็ดได้เด้แล้วหายแท้ๆในหมักลูกสาวเรานี่
แต่เกาหลี
หายแท้ๆย่านพาลูกสาวลากไปแล้วแหละ
ลี่ลม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย
ลากไปพาไปเปลี่ยนลิ้นรถตอนนั้นดิ
หลังจากมาเป็นรีรถมือนั่นก็แม่ก็สั่งสอน
หลังจากแบบนี้
สั่งสอนแล้วเป็นได้ไหมเนี่ย
มาแบบนี้ ก็จะเป็นได้ยัง เป็นบักเพิงคือเก่า
ก็อ่านเป็นไรเติมนะตอนนั้น แต่หลังจากนั้นก็เอ้ยเราลื่นขึ้น
เออ บักอาโก้ยมันก็ยิ้มอยู่สิเป็นหยัง สำนีมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่พ่อแม่สั่งสอนลูก
อ่า
อืม
เรื่องพ่อแม่หักแหล้วเป็นห่วงแหล้ว
อืม ลูกสาวคือตัวคนเดียวนี่
หวังดีแหล้ว
บ่แม่นจะบอก
บอก
เออบ่น่าเลย
บ่น่าอีซัก
บ่น่าเลย
แสดงกับ เอฟ ซี ว่า ทำไมถึง ทำไมอากอยไม่เอาตังค์ให้อลิต้านะ
โอ้ยอยากนั่งนั่งบ่อยากนั่งยาเด้ ตอนตะบิดอะใครแน่ยันเขาบ่มักเด้นี่เขามักเลย อยากได้ตังค์เศร้าเด้
ไม่เหรอ
อยากเอาอ้อมอีกได้อยากได้ตังค์นำค่อย
บอกเปรียกได้เอาหอยจะหนัง
อืม
อ๋อใคร
บ่อยากได้ตังค์
ว่าใครสมมติว่าจะลงเขาแรกๆนี่
แรกๆ
ใครสมมติจะลงเขาแรกๆกำลังจีบกันนะตอนยังไม่ได้เป็นแฟนต่างจะเอาให้เขานั่งกันเนาะ
โอ้ยตั้งแต่ตอนตะบิดตั้งแต่เจอ
จะจะ อ้าวนั่งตั้งจะได้ชิมยังไงวะ
อืมเงินสิบพันก็ยังให้ตอน
มาเดี๋ยวนี้เด้ เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ฮะโอ้โหอยากนั่งใส่ก็นั่งได้ อยากนั่งอยู่หาก็นั่งเลยได้
แดงว่าเจ้าบ่เสมอต้นบ่เสมอปลาย
กดไผกดมัน เออ มันก็สุดอยู่น้ำบักกะโก้ยนี่แหละเสมอตัว
เจ้าบ่เสมอต้นเสมอปลายแล้วสวิตจะให้เขานั่งเดี๋ยวนี้บ่ให้นั่ง
<laughs> นอกมื้อนี้ฮะเฮามาซอยเลตาล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดเวียกบ้านเป็นคนรับใช้หนึ่งวันทุกคนอืม ดีหลายสาว
ดีไลน์บาทนี่
เกิดมาเขายังอยู่ท้องพ่อท้องแม่เขายังบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้
เห็ดซ้อมใหม่เด้อ
โอ้ยเจ้าพ่อเขาจังว่า
อนาคตเจ้าแบบนี้แหละ
มึงอย่าเอาเด้เมียมึงถูกนะมึงเบิ่งนี่ตัวอย่างกูนี่นะกูเอาเมียมาก่อนมึงแล้วนี่ พอมันถูกซำใด มันก็บ่เสมอไปดอก เนาะ
มันก็ขึ้นกับคน
มันก็ขึ้นบางคนเนาะ สบายมากๆโอ
ส้บายเบิด
แต่ตอนยังหน่อยทุกคน
สบายค่ะเบิด
ซื้อตู้เย็นมาใหม่ๆนี่น้ำก้อนกามอยู่ในนี้วางน้ำเสียมันได้วางตรงเอาในสองคลิป
พากันว่าพื้นกันว่า
พากันกินน้ำก้อนอยู่ในนี้
เจ้าเคยพ่อเห็นเมซี่อยู่นะ
เจ้าเคยเฮ็ดว่าแต่ตอนยังน้อยฮะนะ เฮ็ดแบบกินน้ำก้อนอยู่ใน
ใครเคยเอารีด ในตู้เย็น
ตู้เย็นโตอันน้ำเสียมันหั่น
ตัวมันเป็น ที่มันเป็น น้ำแข็งกำลังก้ามอะแบบใสๆไปเขาขูดออกก็ขูดหั้นนะ
เออน้ำน้ำเป็นแผ่นนะเด้ คอยเอาต้อนยังน้อยๆเนาะคอยเอาลีนไปแจะอยู่สองพิษ ติดลีน
รีบติด
อืม ดึงบ่ออกนาแลตาตายไปเกือบตอนยังหน่อยฮะแบบนั้นแหละมันตั้งปึกแห้งอะไรเนาะ
ใครนะเคยอาริต้าเนี่ยเคยนะเพราะว่าไอ้ pherng ถาม
เจ้าก็เคยกินเหรอ
อ่ะก็แน่จะถามเขาก็ว่าเขาเคย
อ้าว แต่เคยอีหลีบ่แต่ค่อยเคยอีหลี
อ่ะก็เคยอะไรนี่แหละ
อืมตอนยังหน่อย ต่อมาบัดนี้
เอามีดไปแกะ
ความคิด เอาในมาเคียบยัดเข้าหูดัง ถามดูแม่ก่อนความจังให้เพื่อยังว่า อี
ไม่เป็นไรเอาอันนั้นมาเขียนกับเขาได้
พี่จังข่าวหอนก้างพี่ บีบ ยัดในมาเขียบเขา
อย่างเนี้ย
เด็กหน่อยจะคู่อยากเห็นนะแหละแบบอยากลองอะนะยัดเข้าไปหาความคิด
ไม่เป็นไร
มันสิเอาออกนะได้ได้ อะเกยย่อม อันนี้แหละเด็กหน่อยแบบว่าพรแสวงอะนะมันหาเห็ดเบิด
จะ จะเคยบอกอัน
เคยยัง
เอากระลับเฟอร์มาแล้วก็ลองหนีบใช่ไหม
หนีบมือนี่เคย
เคยปะ
มันก็หนีบแต่ว่านะมันปักมืออะเกยเคย
เคยเลยเนี่ย แต่ว่าเล่าเบิ่งนะว่ามันสิเป็นอะไรเอากระลับเฟอร์มาแล้วก็หนีบ
อ่ะ เห็นเห็นมันหนีบจีอะเด้อยากลองหนีบมือ
วันนี้มือพอนะ
เลือดแย้
ออก
มาเกยเคย
เลือดออกเลยแหละ ออกบนสองแบบมันเป็นสองหูเนาะ
เคยสิบ่เป็น อืม
นั่นแหละ
โง่เออ เด็กน้อยเนาะ ต้องบ่ได้ฮู้จักความ ยัดในมะขามเข้ามาป้าต่อมาบัดนี้ไปตึกแฮ ไปเลาะทงนา กินข้าวนกเขาค่าคอ กูจักอยู่ข้าวนกเขา
ที่เขาเนาะ เขาแห้งแล้วเขาเลยแหละ
ดอกเขานกเขานี่นะเขานกเขาเจ้าโตมันสิสีเอ้ยเจ้าบ่ได้เห็นหน้าเจ้าบ่ฮู้ เป็นเขานกเขาทุกคน ตอนเขากำลังถอกเขากำลังแม่ม่านเนาะกินหยอดเขาแล้วมันสิแซ่บว่าซั่นซะ
อ๋อแบบว่าเขาอ่อนนี่
เออ
เลยเป็นยัง
เขานกเขาคาคอ ตัวมันเป็นกากเอาไปกลืนกิน
อ่ะแต่พันคือเขากินเขาหยาบแล้วเขาก็บ้วนหิมเขากินแต่น้ำมัน
อือ บ้า ตอนยังหน่อยวีรกรรมหลาย หลักเงินแม่กับที่หนึ่งกับที่หนึ่งแหละ
เฮ้ยบ่เคยหลักเนาะ
ปะ
เคยเคยตอนน้อยที่จะหูจริงจะเคยมากินขี้ดิน
เคย
ค่ะ
หลักเงินแม่ ไปจอบเบิ่งแล้วเราเสียไว้เงินในไสเนาะ
หักมาลายดอกละพันสองพันมาตอนน้อย
สิบพันสามพัน
สิบพันสองพันนี่แสดงว่าใหญ่แล้วตอนนั้น
เออ มานี่ต่อมาเห็นใบแสน หลักเอาแสนหนึ่ง ไปลินบุญโอ้คอบ่ให้เนาะคอให้
เขาบ่ฮู้จักไม่แสนครับ
ให้สิบพันห้าพันไปลินบุญไปซื้ออีสัก ตอนใหญ่มาก็ขี้หลัก ข้อยก็ลักจริงอีหลี ข้อย อ้าวว่าบ่เป็นเว้ย
เอาไป
ใหญ่มาจังหูว่าข้อยรักจริงเห็นบ่ข้อยรักเบิดแต่เก่า
เห็นว่าเขารักจริง
แม่ไหวอยู่ใช่นี่ป้ากระทงแม่ว่างไว้อยู่ใช่ดิโอ้ยแบบง่ายๆแม่อันง่วงง่วงหน้าไปด้วยหนึ่งนี่เสร็จแล้วตอนนี้
<laughs>
เคยลักเงินแม่เจ้าบ่เคยบ่
หลักเงินพอเงินแม่หลักก็เล่นตอนน้อยเนาะ
เจ้าเคยบ่
อยากได้แม่
เออเทื่อละ สองพัน บ่เจ้า
ใช้ละพันสองพัน
คักนะ
ตอนน้อยแต่ก็ แม่จะได้กับแม่จะเอาเอาไม้มาตีมือ
บ่ แม่คอยจับบ่ได้จักเทื่อ
จะว่าจะเชื่อ
อือ บ่มีจื้ออีได้เงินเพิ่นจักเท่าใดเท่าใด
นะ
เงินก็บ่ได้หลายหากบ่จื้อ ลักอย่างเดียว ไปลิ้นเนาะไปโรงเรียนก็ให้ ห้าพัน กีบ สองพัน โอ้ซื้อกระเปียกก็บ่อิ่ม
จะเสือบอกว่าเฮาแต่แต่น้อยจนใหญ่จะจบมาเจ็ด
เสื้อ
เสือว่า
เสื้อ
ยังพันอย่าว่าว่าเศร้า
เสื้อ เสื้อว่าเจ้ากินเงินแบบบ่เปลือง เจ้าประหยัด เสื้อ
ขอเงินให้ไปโรงเรียนตอนน้อยตอนปหนึ่งฮอดปห้านี่ เศร้าพันหนึ่งแรงพันหนึ่ง ปัดขึ้นมหนึ่งจนฮอดมเจ็ดเศร้าสองพันแรงสองพัน
แม่นบ่
จนจบมเจ็ดมีแต่ว่ามเจ็ดทองคายของอะไรก็เลยบริขอแล้ว พันสองพัน
เวลาอาจารย์เก็บกับตัวพอตัวแม่แล้วเว้ยเก็บ สิบพัน อาจารย์เก็บ สามพัน
บ่เคย
บ่เคยว่าจ้ะอือบัก akoy เคย ค่อยนี่แหละเคย
บ่เคยว่าอันเก็บลายเลยเอาลาย
แล้วก็ไล่มาเก็บซาวหนุ่มนั่นเก็บนี่เก็บนั่นเว้ยหอดเซาครบครบสามพันแล้วพ่อนะ
วีรกรรมหลายขนาดจัน
โอ้ลาย ถือทิมกระชุดอยู่นี่ นั่งลง มาเฮตาเสือกๆใช่ไหม นั่งลงนะไหม
เราพี่
เออนั่งลงมาค่อยขอโทษ
จะคงว่าแต่เหรอ ฮะฮะ
<laughs> บ่เอาบ่เอามันสิตึงอะไรทุกคน
ถ้าสิดึง
เราให้ทำนี่แหละเราวีรกรรมตอนน้อยรักเงินแม่ เศร้าเฮ็ดซัวแล้วบ่
เอาแล้ว
เศร้าเลย
เอาแล้ว
เออ เศร้าก็แล้วไป ถ้ายังบ่เศร้าแล้วบอก
บอกว่า
คอยตัวเจ้า เศร้าตัวแล้วเนาะ
เอาแล้ว
เออว่าดังๆเออ
เอาแล้ว
เศร้าก็เศร้าแต่ว่า อืม อืมอืมอืม มาเห็ดดับเบิลใช่ก่อนได้ คอยเห็ดสอบซับคนในพัดรับกลางอากาศเราได้คอย
เฮ้ยมาเบิ่งมาให้ดู
อืม อืม
เห็นเบิ่งดู
อืมอืมอืม
เห็นดู
อืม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 
เห็นเบิ่ง
คอยเห็ดนี่นอกเลย เสื้อโลกพ่อแม่พี่น้องไผก็เคยขี้รักเงินพ่อเงินแม่ป้ามาอีแหละอีหนู
อะไร
ขนาดล้างถ้วยอยู่ในเฮือนเองยังบ่ล้าง
เจ้าถึงเอา
ฮะ
จะเอาคลิปให้เบิ่งเดินตอนไอ้ pherng มาจีบอลิตาทำอี
จีบนี่ได้
จะมาชวนอะไรจะลังพักกันเลย <laughs> เอาไม่ได้คลิปนะ
เออจะบอกให้ล้างผักเนาะ
เข้าบ้าน โอ้เป็นพ่อบ้านนี่นะเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านแจ๊กามานี่
อู้โตแม่แต่ก็เห็นเลย
<laughs>
แม่แต่เห็นเห็นได้
พ่อบ้านแจ๊กามานี่
เมื่อไปแต่สิบ่ได้เฮ็ดให้แม่อีก เจอกับเฟิงลากตู้ไอ้กูแน่ปลุกตุ้มๆก็ยังบ่ลุก แม่อยู่เฮือนโอ้ มันมาอยู่นี่เนาะ บ่สองคำเท่านั้น คันอยู่เฮือนนี่ปลุกตุ้มๆเขาบ่ได้ลุกนะ แล้วสะอาดแล้ว ขนาดเพิ่งมาย่อเข่าแน่เขาจะมาสีเข่า มันอยู่นี่คำเดียวผู้แลน แบกกระเป๋าเข่าหลอกขั้นก็ยังได้ มันอยู่เฮือนนะอุ้ยนอนก่อนนอนก่อนอู้จะปลุกอีกซะ
เป็นอันนี้
จัก ยัง ยังยังบ่เสมอต้นเสมอปลายนะยังลำเอียง พอยังลำเอียงกับพ่อแม่ แม่ ต่อไปเฮาสิบ่ลำเอียงจะแล้วเฮาสิเฮ็ดให้มันเฮาจะจะปลุกเฮาจะใส่บ่เดียวเฮาก็สิไป
สัญญาเด้อ
สัญญา
ขันเจ้ายังเห็ดคือเก่าเด้
เฮ็ดคือเก่าบอกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
โอเค
บ่มีอีกแล้วบอกกับเพิ่น
จื้อไว้เด้อแม่เด้อ เฮาสิจื้อใส่เจ้าเด้อคันไอ้ pherng ปลุกลูกบ่ไปนี่จะบอกเฮาโลดเฮาสิจัดการให้
เออ ยัง หัวบ่ ครึ่งก่อน
ถึงเห็นยัง
เออเป็นผู้ชายแต่ครึ่งเว้ย
เออ
เออ อันนี้ซอยยังเห็นตัวมือไอ้ซอยสิ
สอยเอาดิ
เออ
คือว่าเขาหนังสบายอยู่ หยอกหยอกอลิตาเมียนทนครัวทางในเนาะเก็บออกมา
เป็นผู้ชายครึ่งไว้ว่า
ค้นออกมาแล้วให้ไอ้ pherng ล่าง
จอหมูเห็นโอ้ยหมอนี่ย่านย่านผู้สาว
ความเป็นจริงนะคะ
บ่ได้ย่าน
ว่า
เออ การล้างจอกล้างอันนี้มันง่ายๆ อืม
ผู้หญิงให้ได้ผู้ชายก็ให้ได้วะเนาะ
อืม บ่เลือกบ่เลือกเพศ
ว่าว่าได้บอกบอก
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
เอฟ ซี นะแม่เลย
บอก เอฟ ซี ได้
แนะนำว่าเออเวีย
แนะนำเฮ็ดเวียกช่วยเมียแล้วเด้ออ้ายเด้อ อย่าเบิ่งแต่ YouTube หลาย เฮ็ดเวียกช่วยเมียแน่
เวียกงานการสร้างนี่
เข้าใจบ่ เออช่วยเมียแน่
บ่แม่นแต่ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายให้ได้เบิดบ่
บ่แม่นว่า อืม
เบิ่งอาโก้เป็นตัวอย่างนี่
เบิ่งบักอาโกยนี่นะ บ่เลือกเฮ็ดได้เบิด
เอาไปดู
เฮ็ดได้เบิด ได้เบิดสบาย
สบาย
มันก็ง่ายๆนี่แต่คนทำบ่อยากเฮ็ดมันขี้คร้าน
กินกิน
หึ
เห็นเนาะ ป้า จะตาย
ยุงกินมันสบาย
กินน้ำเขา ยุงกินมาละ
<laughs>
หัวแหงแท้
รู้แล้วเว้ย
หัวแหงแท้
แล้วเราได้หยังยัง เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วเราก็จังไปเล่นแต่ฉันแต่ว่า
ไม่ใส่แล้วป่ะเนี่ย ไปปั่นแน่ มาปั่นแต่จะเทิง อุ้ยเหี้ย ตายแล้วป่ะคะ
อีหยัง อีหยัง บ่ได้เฮ็ดหยัง
เออเห็นเห็นแบบแบบนี้กัน
เฮ็ดหยัง สบายล้างอันนี้ อย่างงี้ๆสิฮู้เขาได้ เขาตบมุนอะไรได้
และเวลาผ่านไป เนิ่นนานแสนนาน akoy ก็ยังล้างไม่เสร็จ
นี่ต้องค้นมาแต่ละหน่อย
<laughs> ยังเมื่อบ้านแล้วบ่
อีกเยอะ
<laughs> ยังเมื่อบ้านแล้วบ่ ขี้หอดพอขี้หอดเมย์แล้วบ่
โตไอ้
ฮะ
ว่าโอ้เขาสอน เอฟ ซี ซื้อเฮ็ดคลิปอันนี้ เอฟ ซี ขี้ขานหันขี้ขานล้างถ้วยเบิ่งแต่ YouTube <laughs> ก็เลยก็เลยมาสอนมันมาล้างถ้วยเนี่ย
อีแม่ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวไอ้ pherng
ลั่น
บ่ตะลูกซื้อตำบักต้องมาเด้ข้าวเหนียวก็มีทุกอย่างกินตำบักต้องกับข้าว
อย่าพาเอาเมียเด้อ ยินบ่ เออ แล้วท่านจะได้รู้สึก ขนาดมีผู้สาว
ขนาดยังบ่แม่น
อืม อย่าเมียเด้อลั่นเด้อ
แต่ยังมีโอกาสนะ
โอกาสยัง
โอกาสจะยังมีเวลาให้คิดใหม่
คือว่า
อ่ะยังบ่แม่นเมียเด้
เออยังมีโอกาสอันนั้นขึ้นบ่ได้แล้ว
ยังมีโอกาสยังมีเวลา
อะไร
คิดใหม่เลย
ให้เฮ็ดได้แล้วนี่
คิดใหม่วะสิไปต่อหรือสิบ่ซำนี้
มาพักพี่โต เอฟ ซี <laughs> ว่าจังได คอยพ่อจี <laughs> ผ่านจะบอกบ่ เอาคนในใจเจ้ามาล้างถ้วยแข่งกับคอยบ่
จะให้สู้กับตัวเองบะ
อ้าว เกลียดคนในใจเธอว่าติเด็กตีเจ้าของ เออ อืม ยัง <laughs> เออ
เดินไปทางหลังนี้เด้อ เด้อเด้อสามตัวนี้เด้อ อืม
เป็นไง ถาม เอฟ ซี มั้ย
เอามา
ถามให้แต่กระถาม <laughs> ถามว่าเคยเห็นอันหลังช่วยช่วยเมียบ่ถามบ่ ถามถามพวกเราเบิ่ง
เอฟ ซี เคยสวยเวียกเฮือน เมียบ่ ถ้าผู้ใดสวยนั่นแหละผู้นั่นก็คือหักแพงเมีย มีหยังก็สวยเลือกกัน
ถาม เอฟ ซี นะ ถามอีก
เอามา แต่ก็ว่าเคยสักเครื่องให้เมียหูปะจ๊ะ
แม่นบ่
ณในตอนนี้ ผ่านไปจักชั่วโมง
ห้าโมง
<laughs> ว่าผ่านไปจักชั่วโมง
สามชั่วโมงก็ฮอดบ่
ผ่านไปสามชั่วโมง
ฮอดบ่บ่ฮอด
อ้อ
บ่มันอนามัยหมดได้หมดค่ะแถวแถวนี้เขาก็ล่างหมดแล้ว แม่ก็เรือ
ลิตาหากลางของน้ำแล้ว ไอ้เพิ่งยังมาแล้วอยู่นี่ รู้สึกยังไงถ้าเอาโกย
ชาวโกย
จะมักว่าแทนนามตัวเองอะบักอาโกยนะคะว่าถ้าอาโกย
โอ้
ไอ้อาโกย
บักอะโกยบักอะโกย
ล้างมือนะ
จนเปียกหมดเลย
เดี๋ยว มือจะมันแห้ง
เหี่ยว
เหนียวไปเบิ้ง ไปเบิ้งมือนะ แบวไหม มือจะแห้ง
เบิ่งลายมือบ่
เจองานหนักผู้หญิง ก็ได้คนงานมาเพิ่มคนหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวตาโทษนะ
ทูเล็กนี่